สวัสดีครับผมก็มาถึงแล้วกับอุปกรณ์ที่สั่งซื้อไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับมาถึงเมื่อวานนี้แหละผมก็เพิ่งมีเวลาตัดต่อในวันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เป็นชุดนอนนานะครับที่กำลังจะประกอบเองเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นโซลาร์ชาร์เจอร์นะครับเป็นโซลาร์ชาร์จเจอร์ขนาด 50 วัตต์เป็นแบบ MPPT นะครับพร้อมคู่มือ อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับเป็นเบรกเกอร์ DC ผมสั่งซื้อมา 3 ตัวเพื่อตัดจุดต่อแผงเข้า control charge แล้วก็จุดต่อแบตเข้า control charge แล้วก็จุดออกจากโหลดนะครับเป็นเบรกเกอร์ DC โดยตรงขนาด 20 แอมป์นะครับราคาก็ไม่แพงส่วนแบตเตอรี่เนี่ยผมซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็พร้อมนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาต่อ control charger แบบเร่งด่วนให้ดูพอเข้าใจนะครับดูจบเข้าใจเลยสามารถสั่งซื้อมาแล้วต่อแบบง่ายๆเพราะว่ามันง่ายมากนะครับก็คือ control charger เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าทางด้านเป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์บวกลบทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่บวกลบเหมือนกันส่วนทางด้านขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นโหลดนะครับก็จะเป็นพวกหลอดไฟ ก็คือไม่แนะนำให้เป็นโหลดแบบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์นะครับแค่นี้เองครับการต่อเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าก็จะต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมมีอยู่นะครับเป็นแผงขนาด 60 วัตต์ 18 โวลต์อุปกรณ์ทั้งหมดก็ถูกเรียงไว้บนโต๊ะนี้แล้วนะครับเป็น control charge แบตเตอรี่แล้วก็หลอดไฟ และในคลิปนี้ก็จะมาชาร์จโทรศัพท์มือถือให้ดูด้วยออกแบบง่ายๆอันดับแรกเลยครับเราต้องต่อแบตเตอรี่เข้า control charge ก่อนเพราะ control charge เนี่ยใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับในการควบคุมในการเปิดระบบนะก็ต่อเข้าไปเลยบวกเข้าบวกลบเข้าลบง่ายๆตามปกติครับ พอต่อเสร็จหน้าปัดอยู่ใน control charge เนี่ยก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเหลืออยู่ 11.8 โวลต์นะครับก็คือ control charge ทำงานแล้วต่อไปก็จะเป็นการต่อแผงนะครับที่สำคัญเราต้องต่อแบตก่อนนะครับค่อยต่อแผงนะแต่เวลาปิดเนี่ยเราต้องปิดแผงก่อนค่อยปิดแบตนะครับต่อแผงเข้าไปบวกเข้าบวกลบเข้าลบง่ายมากเลยตามปกติครับ ทีนี้หน้าจอหน้าปัดก็จะแสดงสถานะแผงโซลาร์เซลล์พร้อมกับลูกศรกระพริบนะครับแสดงว่า มีการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าแบตของเรานี่เอง อันนี้ผมตั้งเป็น B2 นะครับ เรื่องการตั้งค่าเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังเนาะ อันนี้เอาวิธีการต่อแบบง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์บ้านพุ่ง ใครก็ทำได้ครับ แค่ดูคลิปนี้ก็ทำได้แล้ว ทีนี้เรามาต่อโหลดกัน นี่เป็นหลอดไฟ LED นะครับ DC 12 โวลต์ถึง 84 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งสั่งซื้อมาเหมือนกัน ก็ต่อง่ายๆเหมือนเดิมครับ บวกเข้าบวก ลบเข้าลบตรงจุดโหลด ที่เป็นสัญลักษณ์หลอดไฟนั่นเองครับ ต่อปุ๊บก็ติดปั๊บทันทีครับ หลอดติดสว่างแล้วแค่นี้เอง ต่อแบต ต่อแผง ต่อโหลด แค่นี้เองครับ การต่อโซลาร์ชาร์เจอร์ ทีนี้เรามาชาร์จมือถือกัน ก็แค่นำสาย USB ไปเสียบ แค่นี้เองครับ ชาร์จมือถือได้แล้ว แค่เรามีแบต มี control charger หรือบางคนก็ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์อีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆว่ากัน จบแล้วครับ นี่คือการต่อ control charge กับชุดนอนนาแบบมินิประหยัดแบบง่ายๆ สบายๆ แค่มี control charger แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เอาขนาด 50 วัตต์ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นแบบ 60 วัตต์ แล้วก็มีแบตเตอรี่อาจจะเป็นแบต 12 โวลต์30 แอมป์ขึ้นไปแบบเจลก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบตลิเธียมนะ ผมก็ตั้งเป็น B2 ไว้นะครับ เรื่องการตั้งค่าค่อยว่ากันอีกทีหลัง หรือไม่ก็ไป search ดูในช่องที่เขาสอนไว้นะครับ การตั้งค่า control charger นะครับ แล้วก็จะมีโหลดเป็นหลอดไฟ LED DC 12-84 โวลต์นะครับที่ผมใช้ 20 วัตต์ ตัวนี้ก็สว่างดี ก็แค่นี้เองครับ อันนี้คือชุดต่อแบบฉุกเฉินให้ดูนะครับ อันที่จริงมันต้องผ่านเบรกเกอร์ DC ที่ผมซื้อมา แต่ผมหาบล็อกไม่ทันนะครับ ก็ทำคลิปนี้พอเป็นแนวทางให้เข้าใจก่อนว่า การต่อ control charge สำหรับชุดนอนนาแบบมินิอย่างง่ายๆ แบบนี้สามารถทำได้ทุกคน เพราะว่าเรารู้แค่ขั้วบวกขั้วลบของอุปกรณ์แค่นั้นเองทำได้เลย รายละเอียดของอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนี้นะครับ ลองเข้าไปศึกษาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดู และลองนำไปประยุกต์ใช้ดูสำหรับท่านที่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นชี้แนะชี้นำกันด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผมเอง และคนที่กำลังสนใจในด้านของระบบพลังงานทดแทนระบบโซลาร์เซลล์ขอบคุณล่วงหน้า สวัสดีครับ